ท่านผู้ชมไล่กันใหม่เลย ความโดดเดือดค่อยๆไล่เพราะว่านี่มันมีเกร็ดที่ต้องคุยกันฟังกันเต็มๆผู้เปิดสวเสรีสุวรรณภานนท์
ค่ะ
เหมือนกับเป็นการอภิปรายภาพรวมถึงคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ไล่เกือบจะครบทุกประเด็นเลยทีเดียว
รัฐบาลเองเอาเวลา ไปใช้อย่างอื่นซึ่งสำคัญน้อยกว่าเช่นท่านเดินทางไปต่างประเทศหลายครั้ง ไปเชียงใหม่ กินอาหารกินไวน์ ทั้งทั้งที่ฝุ่น เต็มเมืองเชียงใหม่จริงๆผมก็ยอมรับว่ามันเป็นสิทธิ์ของท่าน แต่ผมกำลังชี้ให้เห็นว่า ท่านใช้เวลาเหล่านี้ ไม่ให้ความสำคัญ กับการที่จะมารับฟัง ว่าประเทศในการบริหารราชการแผ่นดินมีปัญหาอะไร ทำให้พรรคฝ่ายค้าน ออกไปแสดงบทบาทชิงตัดหน้าท่านลงไปตรวจดูไฟไหม้ป่าอะไรต่างๆ ท่านก็ตั้งใจแต่ว่าจะแจกเงินดิจิทัลถ้าหากว่าแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทไปแล้วเนี่ย ประชาชนคนได้รับเงินหมื่นบาทมาใช้เงินดังกล่าวได้ ไม่ถึงเดือนนะครับ แต่ไอ้เงินที่ท่านบอกว่าจะต้องไปก่อหนี้ กู้มาเพื่อใช้จ่ายมันห้าแสนกว่าล้านในเงินจำนวนมหาศาลเหล่านี้เนี่ยนะครับ มันไม่สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรอย่างที่ท่านต้องการได้ แต่กลับกลายเป็นกระตุ้นความลำบาก ความยากจนให้กับพี่น้องประชาชนมากเพิ่มขึ้นให้ท่านไปไปต่างประเทศก็ทำตัวเป็นเซลแมนแต่อย่างท่านนายกไปเนี่ยนะครับ ต้องไปแบบ ซี อี โอ ท่านต้องไปแบบผู้บริหารระดับสูง นะครับส่วนเซลแมนนั้นให้ท่านภูมิธรรม ผมคิดว่ามันกลับหัวกลับหางกันหมดเลยผลที่ออกมา มันไม่ได้ ประโยชน์ ในภาพลักษณ์ภาพรวมอย่างเต็มที่แต่ปรากฏว่าผลงานดีเด่นของรัฐบาลมีความโดดเด่นมีอยู่เรื่องเดียว เรื่องช่วยคนทำผิด แล้วไม่ต้องรับโทษ แม้กระทั่งศาลพิพากษามาแล้วใครๆก็อยากไม่อยากติดคุกเราเข้าใจท่านนายกบอกว่าก็เป็นการทำตามกฎหมายแต่ไอ้กฎหมายที่เอามาใช้เนี่ยนะครับเป็นกฎหมายที่เหมาะสมไหมสิ่งที่ท่านทำนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรมภายในประเทศในบ้านเมืองเป็นว่าทำเพราะแสดงอำนาจ แสดงบทบาท แสดงความยิ่งใหญ่ ว่ากลับมาประเทศแล้วไม่ติดคุกสักวันเดียว ผมภาวนาให้ท่านนายกอยู่ครบสี่ปีนะฮะ ไม่ใช่ว่าจะเป็นข่าวถูกเปลี่ยนอยู่ทุกวี่ทุกวันนะครับถูกเลื่อยขาเก้าอี้อยู่ทุกวันผมก็ไม่อยากเป็นอย่างนั้น
นี่ท่านผู้ชม ขณะที่นายกอ่ะฟังดูบางช่วงบางตอน วิธีการตอบของนายกรัฐมนตรีก็ถูกจับตาดูไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ค่ะ
หยิบเอาคำพูดที่มีการบอกกล่าวกันในทำนองว่าสว ชุดนี้เนี่ย แปดเก้าปีที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์
ไม่เคยเรียกอภิปรายเออ
ไม่ได้ใช้มาตรการนี้เลย
ไม่เคยเรียกอภิปรายมาตรานี้เลย
แต่นายกใช้วิธีพูดในทงว่าผมไม่ได้สนใจเลยนะ
คือมาด้วยความเต็มใจไม่เคยคิดเลยนะว่าทำไม แปด ปีถึงไม่เคยเรียกอภิปรายมาตรานี้ แต่พอรัฐบาลนี้มาแค่ เจ็ด เดือนกับเรียกมา
ยินดีมา ตอบด้วยความเต็มใจครับไม่เคยมี ความคิดว่าทำไม แปดเก้า ปีมาไม่เคยมี การเรียกอภิปรายในมาตรานี้แล้วทำไมมาแค่เจ็ดเดือนถึงต้องมีเราทราบหน้าที่ดีอยู่ครับไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องว่าเรามีหน้าที่ที่จะต้อง ปฏิบัติตาม รัฐธรรมนูญที่ระบบที่ที่ระบุไว้ ไม่เคยน้อยเนื้อต่ำใจนะครับเป็นหน้าที่ของเราที่เราต้องมาทำงานมาตอบให้ทุกท่านมีความกระจ่างนะครับที่บอกว่าเดินทางไปต่างประเทศ หลายหนฝากเรียนงี้ครับว่า หลายๆครั้งที่เดินทางไปเนี่ยเป็น เรื่องของความจำเป็นหลายๆครั้งก็เป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีที่ผู้นำใหม่มาต้องไปเยือนประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าเป็นสิงคโปร์ไม่ว่าเป็นมาเลเซีย กับผมให้ความตระหนักดีถึงการที่ใช้เวลา ของการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นประโยชน์ สูงสุดก็เข้าใจแล้วก็รับทราบถึงข้อกังวลท่านบอกมาเรื่องเชียงใหม่เนี่ยก็ผมก็เดินทางไปแล้วก็หลายหนนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาก็ไปนะครับเพราะว่าไปเตรียมการเรื่องฝุ่น นะครับเรื่องจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของฝุ่นเนี่ยถึงแม้ยังมีอยู่ก็ตามทีนะครับแต่ว่าก็ลดน้อยลงไป สามสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่พื้นที่อันนี้พิสูจน์ได้จาก heat map ที่เกิดขึ้นที่บอกว่าผมลงไปทานไวน์นั้นวันนั้นผมจำได้นะครับจริงธรรมดาก็ทานแต่วันนั้นรับรับรองได้ว่าไม่ทานเพราะว่าไม่สบายนะครับอาจจะมีการสับสนเรื่องการตั้งแก้วแต่ผมไม่ได้ทานเลยนะครับยืนยันนะครับว่า รัฐบาลก่อน ก็มีการทำงานไปบ้างนะครับหลายๆเรื่องที่เราคิดว่าเขาทำมาดีนะครับรัฐมนตรีหลายท่านเองก็เคยอยู่ในรัฐบาลที่ผ่านมานะครับเราก็ให้เกียรติอะไรที่ทำมาดีเราก็ carry on นะครับไม่ได้ไปปัดตกทุกเรื่องนะครับเรื่องของการลงทุนทางทีมงานก็ไปติดต่อนะครับเอาบริษัทข้ามชาติมาลงทุนแต่ว่า ผมขอความกรุณาอย่างนี้แล้วกันว่าการลงทุนเป็นแสนล้านหรือเป็นล้านล้านเนี่ย ใช้เวลามากกว่าเจ็ดเดือนที่ผ่านมาในการที่ต้องมีการตกลง แต่ผมมั่นใจครับว่า นักลงทุนมา ยกระดับอุตสาหกรรมไทยที่เป็นอุตสาหกรรม low profit ให้เป็น high profit นะครับทำให้รายได้ระยะยาวของพี่น้องประชาชนถูกยกระดับขึ้นมาได้เรื่องของ Digital Wallet เองก็ถือเป็นนโยบายใหญ่นะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญกับการที่เราต้องฟังความคิดเห็นของทุกๆภาคส่วนนะครับแล้วนำมาประกอบเพื่อให้ได้นโยบายที่ดีที่สุดนะครับ วันนี้พรุ่งนี้ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็จะแถลงถึงไทม์ไลน์ที่เราไปรับฟังความคิดเห็นมาคณะรัฐบาลเราพร้อมนะครับทางท่านรัฐมนตรีเองก็มาอยู่ในที่นี้หลายท่านเชื่อครับทุกท่านให้เกียรติแล้วก็พร้อมแล้วก็เต็มใจที่จะมาตอบคำถามครับขอขอบคุณอีกครั้งครับที่ให้โอกาสครับ
ครับขอบคุณท่านนายกรัฐมนตรีครับ
ท่านผู้ชมฮะ
ต่อไปจะเป็นการอภิ
ประเด็นต่อมาที่ดุเดือดกันในสภา ก็เห็นจะเป็นประเด็นเกี่ยวกับกรณี คุณทักษิณใช่ไหมทั้งไร
ค่ะ
อ่ะก็มีตั้งแต่ กรณีของคุณสมชายแสวงการ ซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาที่ติดตามเรื่องนี้อ่ะไปฟังบางช่วงบางตอนดู
วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คือวันกระทรวงยุติธรรม เป็นวันที่ผมรู้สึกว่ามันขาดความยุติธรรมในประเทศนี้ ความอยุติธรรมแบบนี้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยที่รู้สึกเจ็บอยู่ในใจ เขาไม่พูดนะครับ แต่เขารู้เลยว่าความยุติธรรมนี้มัน สองมาตรฐาน หลายคนเรียกว่าไร้มาตรฐาน ผมก็เข้าใจว่าท่านมาจากนักธุรกิจ แต่ใครบอกให้ท่านพูดไม่ทราบ ท่านบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมาย ตามหลักนิติรัฐนิติธรรม เดี๋ยวช่วยแปลให้ผมฟังหน่อย ว่ามันจริงไหม ที่เจ็บลึกกว่านั้นอีกครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ท่านบอกว่า หน้าที่การพิพากษาตัดสินเป็นเรื่องของศาล อำนาจบริหารโทษเป็นของราชทัณฑ์ สรุปว่าเราควรยุบสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานอัยการสูงสุด คณะกรรมการป้องกันปราบปรามทุจริต แห่งชาติ สำนักงานปปง และศาลทุกศาล เอาอำนาจให้ท่าน อธิบดีราชทัณฑ์ไปหมดเลยครับ ลองดูคลิปนี้ครับ ท่านบอกว่า เจ็ดสิบ แล้วป่วย การลุกนั่ง การโหนขึ้นรถกอล์ฟด้วยมือข้างขวา ที่เอ็นเปื่อยยุ่ยจริงไหม ผมส่งไปให้แพทย์ที่เป็นเพื่อนระดับผู้อำนวยการโรงพยาบาล อาจารย์แพทย์คณะบดีแพทย์ทั้งหมดได้ดู ให้คะแนนหน่อยที่คะแนนเต็ม ยี่สิบ ในการช่วยเหลือตัวเองท่านให้กี่คะแนน เพราะท่านรัฐมนตรีให้คะแนน สิบเอ็ด คะแนน ท่านบอกให้ สามสิบ ครับ แสดงว่าแข็งแรง ไม่ได้มาอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล เพราะไม่มีสิทธิ์ แต่ประชาชนนั่นแหละครับ จะไม่ไว้วางใจท่าน ความเสื่อมศรัทธานี้ ซึมลึกยาวนาน และที่ผมกังวลคือมันเกิดวิกฤตศรัทธา วันใดที่เกิดวิกฤตศรัทธา มันจะมา มันจะนำมาซึ่งสึนามิ แล้วมันจะแก้ไขยาก คนที่ต้องถูก ดำเนินการ ดำเนินคดี รับผิดชอบ คือฝ่ายเจ้าหน้าที่รัฐและฝ่ายการเมืองที่ไปเอื้อประโยชน์
อีกท่านหนึ่งในที่ประชุมวุฒิสภาที่อภิปรายก็คือคุณถวิลเปลี่ยนศรี โดยระบุน่าเสียใจผู้ที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรือนจำอธิบดีแพทย์รัฐมนตรี ยืนยันเสียงแข็งว่าถูกต้องชอบธรรม แต่คุณถวิลเนี่ยใช้คำว่า
ลองหลับตาสวดมนต์แล้วสาบานกับตัวเองว่าปฏิบัติโดยถูกต้องแล้วจริงหรือไม่ คิดว่าคนไทยกินหญ้ากินแกลบกินน้ำค้างไม่ได้กินข้าวเหมือนพวกท่านหรืออย่างไร ในฐานะที่ทำงานด้านความมั่นคงมาหลายปีบอกได้เลยเรื่องนี้จะไม่ลืมเป็นอันขาด จะเป็นบาดแผลลึกไม่มีวันหาย อาจจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวได้
และหลังจากท่านได้พักโทษ ท่านก็แข็งแรงเป็นปกติ เว้นแต่ช่วงที่ท่านรับโทษ หรือพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ตำรวจเท่านั้นที่ท่านมีอาการวิกฤต อาจจะพูดได้ว่าท่านไม่ถูกโฉลกกับเรือนจำหรือคุกก็เป็นไปได้นะครับ ท่านประธานที่เคารพครับเรื่องนี้สังคมทั่วไป มองเห็นว่ามันไม่ตรง มันบิดเบี้ยว มันเบี่ยงเบน ไม่เสมอภาค ไม่เท่าเทียมกับรายอื่นนะฮะ แต่สิ่งที่น่าเสียใจก็คือผู้ที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ เรือนจำอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไปถึง แพทย์ รัฐมนตรีที่รับผิดชอบในที่นี้ก็คือรัฐมนตรียุติธรรม ท่านกลับยืนยันเสียงแข็งนะครับว่าเรื่องนี้ได้ปฏิบัติไปโดยถูกต้องชอบธรรมครบถ้วน ตามกฎหมายแล้วนะท่านคิดว่าคนไทยกินหญ้า กินแกลบ หรือผมไปกินน้ำค้างหน้าบ้านผมไม่ได้กินข้าวเหมือนพวกท่านที่เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐในกรณีนี้ หรืออย่างไรครับจึงหลอกตัวเอง หลอกคนทั้งประเทศเรื่องนี้จะเป็นบาดแผลลึกที่ไม่มีวันหาย แล้วก็จะเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันจางหายไปเป็นอันขาดจะกลายเป็นน้ำผึ้งหยดเดียว อาจจะเป็นอย่างนั้นได้ตามที่หลายๆท่านได้พูดถึงนะครับ
รัฐมนตรียุติธรรมทวีสอดส่อง ชี้แจงนะครับยืนยันว่าบริหารราชการแผ่นดินตามกฎหมายเพื่อประโยชน์ส่วนรวม บุญคุณกับความถูกกฎหมาย ตนเลือกถูกกฎหมาย ระบบอุปถัมภ์กับคุณธรรมตนก็เลือกคุณธรรม เท่าที่รู้จักกับนายทักษิณยืนยันไม่เคยสั่งการให้ทำอะไรที่ขัดต่อกฎหมายขัดระบบคุณธรรม และใกล้ไล่เรียงว่าคุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ยี่สิบสอง สิงหาปีหก ซึ่งขณะนั้น
พลเอกประยุทธ์ท่านองคมนตรีปัจจุบันเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะคะ แล้วคุณวิษณุเครืองามก็รักษาการรัฐมนตรียุติธรรม ปลัดกระทรวงและอธิบดีกรมราชทัณฑ์เป็นคนเดิมจากชุดที่แล้ว
อืม
ที่คุณถวิลมากล่าวหาว่าตนทำลายกระบวนการยุติธรรม คิดหรือว่าจะสั่งการรัฐบาลในยุคนั้นได้ ขณะนั้นไม่รู้ว่าพรรคตนที่มีสสแค่เก้าคนจะได้เป็นรัฐบาลด้วยซ้ำ
ที่สำคัญแวะไปอีกเลย
อื คิดว่าการทำลายกระบวนการยุติธรรมคือการยึดอำนาจฉีกรัฐธรรมนูญ
น้องไบรท์ นี่การทำลายกระบวนการยุติธรรมก็คือ
คือการยึดอำนาจแล้วฉีกรัฐธรรมนูญ
แล้วก็อ้างว่า
มีการปฏิวัติแล้วมีคนมาชวนให้ตนมีตำแหน่งเนี่ยยังปฏิเสธเลยเพราะมีอุดมการณ์ยึดมั่นในประชาธิปไตย
นั่นก็คงจะหมายถึงหลังปฏิวัติใครได้เข้ามามีตำแหน่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
แล้วบอกด้วยว่าตอนที่ตัวคุณทวีเข้ามารับตำแหน่งเมื่อ สิบเอ็ด กันยาปี หกหกอะค่ะ หลังคุณทักษิณเข้าโรงพยาบาล
อืม
ก็คิดเหมือนทุกท่านนั่นแหละว่าทำไมไม่อยู่เรือนจำแล้วไปอยู่โรงพยาบาลตามพรบราชทัณฑ์ปี หกสิบ
อืม
มีสวหลายท่านในที่นี้มีส่วนร่วมร่างกฎหมายและการได้รับพักโทษเนี่ยคุณทวียืนยันไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นความเห็นของคณะกรรมการพักโทษและเป็นหลักเกณฑ์ที่เกิดมาก่อนคุณทวีทั้งสิ้น
ผมเข้าใจดีว่า ประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวม ผมเลือกประโยชน์ส่วนรวม บุญคุณกับการถูกกฎหมายผมเลือกการถูกกฎหมายกฎหมายกับความถูกต้อง แม้มันอาจจะไม่ไปด้วยกันแต่ผมเชื่อว่าเราต้องแก้ให้ไปด้วยกันระบบอุปถัมภ์และระบบคุณธรรม ผมเลือกระบบคุณธรรม ท่านอดีตนายกทักษิณเท่าที่ผมได้รู้จักท่านก็ไม่เคยสั่งการ หรือให้ผมทำในสิ่งที่ ขัดต่อกฎหมายขัดต่อคุณธรรมท่านคิดหรือว่า พลเอกประยุทธ์ผมจะไปสั่งการท่านได้ ว่าท่านนายกทักษิณเข้ามาในประเทศ แล้วต้องไปโรงพยาบาลทันทีท่านคิดหรือ ว่าผมจะไปสั่งการ หรือท่านนายกเศรษฐา จะไปสั่งการอาจารย์วิษณุได้ ผมคิดว่าการทำลายระบบยุติธรรม ก็คือการยึดอำนาจ ฉีกรัฐธรรมนูญ ทำลายระบบบริหารราชการแผ่นดิน อดีตท่านนายกทักษิณ ท่านได้ถูก จำคุกแต่ใช้สถานที่คุมขังอื่น วันนี้ เราอาจจะไม่สะใจเพราะท่านไม่อยู่ในเรือนจำแต่ท่านไปถูกคุมขัง ตามกฎหมายกฎหมายนี้ เกิดก่อนผมเข้ามา กฎหมายนี้ผมไม่ได้ร่างเลย และระเบียบต่างๆ ก็เกิดมาก่อน ผมบอกแล้วว่า บุญคุณกับการถูกกฎหมาย ผมยึดว่าการถูกกฎหมาย ในกระบวนการรายงานด้วยความรับผิดชอบผมก็บอกให้ไปตรวจให้แท้จริงก็มีการยืนยัน ว่า ป่วยจริงจำเป็นต้องอยู่ที่โรงพยาบาล ท่าน จะคิดอย่างไรก็ตาม อันนี้คือกฎหมาย กฎหมายที่ท่านร่าง
นั่นท่านผู้ชมฮะ ขณะที่เมื่อวานนี้ผมออกไปนอกสภาสักนิดนึงเพราะเดี๋ยวคุณทักษิณ จะปรากฏตัวอีกครั้งหนึ่งวันนี้แน่ๆ
ใช่ค่ะ
สื่อสารมวลชนก็ไปปักหลักรอหลังจากปรากฏครั้งล่าสุดเมื่อวันหยุดที่ผ่านมา
ไปตัดผม
ไปตัดผมตรงสีลมอ่ะท่านผู้ชม เป็นภาพภาพนี้ เมื่อวาน สมาชิกพรรคก้าวไกลอดีตสสอมรัตน์โชติประมิตรกุลโพสต์เฟซบุ๊กประกอบภาพข่าวคุณทักษิณ ไปตัดผมที่ร้านตัดผมย่านรถไฟฟ้าศาลาแดงสีลมเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนา โดยคุณอมรัตน์เขียนข้อความ ยังไงนะ
ไม่คิดจะหักห้ามใจพักผ่อนนิ่งๆสัก สองสาม เดือนไว้หน้าหมอที่รับรองให้เลย
อะไรหมายความว่าไงนะ
ไม่คิดจะหักห้ามใจพักผ่อนนิ่งๆสัก สองสาม เดือนไว้หน้าหมอที่รับรองให้เลย
อืม อ่ะนี่เป็นเสียงจาก
ค่ะ
คุณอมรัตน์ อดีตสสก้าวไกล ขณะที่เมื่อวานนี้รองนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย พูดถึงประเด็น กรณีที่คุณทักษิณจะปรากฏตัวเข้าพรรคเพื่อไทยวันนี้ คือนักข่าวไปถามถึงขนาดว่ามีความสุ่มเสี่ยงจะถูกร้องยุบพรรคกรณีครอบงำพรรคหรือเปล่า
อ่า
คือ มันคงไม่ถึงขนาดนั้นมั้งแต่ว่าก็ถามคุณสมศักดิ์เทพสุทินตอบว่ายังไง
ค่ะ คุณสมศักดิ์บอกจะครอบงำได้ยังไงหลังจากคุณทักษิณออกมาจากโรงพยาบาลก็เป็นเหมือนบุคคลธรรมดาไม่ต้องถูกควบคุมตัวแล้ว
เออ
ไม่ได้ผิดเงื่อนไขของกรมคุมประพฤติสามารถทำได้ทุกอย่างทั้งให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือพูดคุยต่างๆทำได้ทั้งหมด
อืม
ไม่ได้ผิดเงื่อนไขอะไรทีเนี้ยนักข่าวก็เลยถามว่าแล้วสมมติว่าถ้าเกิดมีคนไปร้องอ่ะมั่นใจว่าจะชี้แจงได้ใช่ไหมคะ
คุณสมศักดิ์มั่นใจถึงขนาดไม่มีใครไปร้องหรอก
ไม่มีใครไปร้องหรอกไม่มีความผิดถ้าเป็นผู้ต้องขังที่หนีแล้วมีรัฐมนตรีไปพูดคุยอันนี้อาจจะถูกร้องเรื่องวินัยแต่กรณีนี้ไม่มีความผิด
อืม
แล้วก็เลยถามต่อไปอีกค่ะคุณอมรัตน์ออกมาโพสต์เน็บว่าให้คุณทักษิณน่ะเกรงใจคุณหมอที่รับรองว่าป่วยหน่อย
อืม คุณสมศักดิ์บอกว่า
ไม่ทราบเขาอาจจะอิจฉา
อ้าว ท่านผู้ชม ขณะที่นักข่าวถามไปถึงขนาดว่าความเคลื่อนไหวคุณทักษิณ จะเป็นการดึงกระแสความนิยมของรัฐบาลให้ลดลงไหม
คุณสมศักดิ์
คุณสมศักดิ์บอกไม่
ไม่หรอกตรงกันข้ามกระแสความนิยมของรัฐบาลดีขึ้นจะดีเท่าไหร่เนี่ยขอให้รอดู
ถามว่านี่นิด้าเขาเพิ่งสำรวจมานะคุณสมศักดิ์
นิด้าโพลว่ะพรรคเพื่อไทยคะแนนความนิยมตกลงนะคะคุณสมศักดิ์บอกก็คอยดูต่อไปเถอะถึงเวลาเลือกตั้งจะวิ่งกันเข้ามาสมัครพรรคเพื่อไทยเต็มไปหมด
อืม อืมอ่ะ
อืม
นี่ท่านผู้ชม นี่ก็แปลว่าคุณสมศักดิ์รองนายกรัฐมนตรีมีความเชื่อมั่นว่ากรณีคุณทักษิณ
ไม่มีใครไปร้อง
เพิ่มกระแสนิยมนะ
อ่าแล้วเพิ่มกระแสนิยมด้วย ให้กับเพื่อไทย
ตัดกลับมา ตัดกลับมา คืนนี้ประมวลไปเรื่อยๆเนี่ยท่านผู้ชม